ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับขุนกีนะครับผมอยู่ที่ อ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้เรามาปล่อยพันธุ์ปลานะครับอยู่หลัง โรงผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนี่ครับก็จะเลี้ยงปลานะครับผมแบบน้ำวนระบบน้ำวนครับผมตัวนี้ จะเลี้ยงเป็นปลา ดุกแล้วก็ปลาหมอนะครับผมใน บ่อกลมๆนะครับบ่อพลาสติกนี่ครับผม ส่วน บ่อ ทางนู้นครับบ่อซีเมนต์นะครับผม เลี้ยงอยู่ใต้หลังคานะครับในหลังคาก็จะเลี้ยงเป็นปลา นิลหมันแล้วก็ปลาทับทิมตอนนี้เราปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็จะมีปลาทับทิมมาหมื่นตัวนะครับผมปลาดุก บิ๊กวีห้าพันนะครับผม แล้วก็มีปลาทับทิม ปลาหมอนะครับผม เนี่ยครับตอนนี้ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยปลาแข็งแรงมากครับผม นี่ครับ นี่ครับก็ นี่ครับ เลี้ยงแบบน้ำวนนะครับ เลี้ยงในถังปูนนะครับ ถังปูนแล้วก็บ่อพลาสติกบ่อพลาสติกนี้ก็จะปล่อยเป็นปลา ดุกแล้วก็ปลาหมอนะครับนี่ครับ ปล่อยในถัง ก็น้ำระดับน้ำก็ อยากให้ลงไปประมาณศอกหนึ่งนะครับเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะกระโดดออกนะครับเนี่ย สักศอกหนึ่งนะครับผมระดับน้ำ อย่าให้สูงเกินไปนะครับ ในถังนั้นก็จะเลี้ยงเป็นปลา นิลปลาทับทิมนะครับนิลแปลงเพศนะครับ ก็พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งแนวทางครับผมการเลี้ยงปลานะครับผมก็ ขอบคุณ เฮียโอนะครับผมที่ ไว้วางใจนะครับให้โอกาสผมนะครับมาส่งพันธุ์ปลานะครับผมก็ถือโอกาสถ่ายนะครับผม ให้ดูเพื่อเป็น ตัวอย่างและเป็นแนวทางสำหรับคนที่มีพื้นที่ว่างและอยากเลี้ยงปลานะครับผม นี่ครับ จริงๆแบบนี้เหมาะเลี้ยงเป็นปลาดุกปลาหมอนะครับปลาดุกปลาหมอปลานิลและปลาช่อนนะครับผม
คนโพนคา
ตำบลพลขาอำเภอเมืองใช่ไหมครับ
แมน
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
เป็นเป็นอีของ ลงเส้นเตี๋ยวซุนกี
ลง อ่าครับโรงเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวซุนกีเนาะครับเนาะ
แมน
ครับผมอยู่ข้างโรงงานนะผม เลี้ยง คุณลุงก็จะเป็นคนดูแลใช่ไหมครับคนดูแลปลาใช่ไหมคนให้อาหารปลาเนาะอืม ครับผม อันนี้ก็คือเลี้ยงครั้งแรกเลย ครับผมถ้าแกอยากเลี้ยงเล่นสนุกสนุกเฉยๆใช่ไหมครับ
นู่นเวลาไปปล่อยหอคอยหมดทีละสามคันรถสี่คันรถ
อ๋อไปปล่อยปล่อยปล่อยที่ไหนนะครับ
หอคอย
อ๋อไปปล่อยที่หอคอยอ๋อไปปล่อยตรงไอ้สวนสาธารณะใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ทำไง
อ๋อไปซื้อแกแกแกปล่อยทำบุญนี้ใช่ไหมครับ
แมน
อ๋ออันนี้ก็เลี้ยงแค่สนุกสนานเฉยๆใช่ไหมครับอืม ก็อยากให้น้องๆมีงานทำเพิ่มเหรอ
แมน
<laughs> อยากให้อยากให้คนงานมีมีงานทำเพิ่มนะครับผมก็ ก็เพื่อจะเป็นอาหารกลางวันของนี่แหละครับเนาะของคนงานนะครับเนาะ
แม่เขาคั่วมั่ง
ครับเป็น ทำเสร็จก็โตมาก็เข้าครัวนะครับผมประกอบอาหารนะครับผมนี่ครับ
ปกติน้ำมาดูไว้จะเส้น
ประมาณนี้แหละครับ อย่าสูงอย่าสูงกว่านี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระโดดเนี่ยครับปลาดุกปลาหมอมันจะกระโดดแต่ถ้าปลานิลพวกนั้นไม่กระโดดหรอกปลานิลปลาทิมไม่กระโดดครับแต่ถ้าปลาดุกปลาหมอจะกระโดดประมาณนี้แหละครับ อ่าปล่อยมาเมื่อกี้มีปลามีปัญหาไม่มีตายไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีเนาะแข็งแรงมากเลยอ๋อครับครับ
ไม่ตาย มันมาไกลไหมจะกี่กี่กิโลตรงนี้มา
เอ่อประมาณ เกือบสองร้อยโล
โอ้ไม่ไกล
ผมอยู่เมืองสุรินทร์เกือบสองร้อยโล ครับผม
เราจะปล่อย
ก็เป็นระบบน้ำวนนะครับผมนี่ครับ
ตรงนี้ดีแม่มันแบบนี้จะครับ
ล้นก็จะ ไหลลงไปนะครับ ก็เลี้ยงเพื่อ เป็นแนวทางนะครับผมแล้วก็ให้กับ อ่าคนงานนะครับผมได้ ได้กินนะครับผม คนงาน ได้ มีงานทำเพิ่มนะครับผม นี่ครับมีการวางระบบน้ำอย่างดีนะครับผมน้ำล้นก็จะไหลออกมานะครับผมไปลงบ่อ บ่อใหญ่นะครับผมแล้วก็เอาไปบำบัดแล้วก็จะกลับมา ใส่ใหม่นะครับผมเป็นระบบน้ำวนนี่ครับผมแต่ว่าไบโอฟอกนะครับผม นี่ครับ เลี้ยงปลาแบบระบบน้ำวนครับ อีกหนึ่งไอเดีย ดีๆนะครับผมอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สำหรับคนที่มีทุนนะครับที่ทำแบบนี้นะครับผม บ่อเลี้ยงปลาเยอะมากครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบำบัดครับก็ จะตัวนี้จะมาปล่อยปลาทับทิมครับลงบ่อบำบัดครับผม บริเวณนะครับใหญ่มากกว้างมากครับผม
เรื่องไงป้ามัน
ถังสามขนาดกว้างยาวก็สามเมตรห้าสิบนะครับผม ลึกเมตรที่นะครับผม นี่ครับก็ตัวนี้จะปล่อยปลา ทับทิมแล้วก็ปลานิลหมันนะครับแยกกันนะครับก็ปล่อยไป จริงๆเหมาะเลี้ยงแค่ประมาณ ห้าร้อยตัวนะครับผมแต่นี่ก็คืออนุบาลไว้ก่อนครับถังละพันตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผม ของการเลี้ยงปลานะครับผม นะครับ อีกหนึ่งแนวทางครับผมของการเลี้ยงปลา นะครับผม ก็จะใช้น้ำนะครับน้ำก็ที่ดูดมาก็จะเป็นน้ำเนี่ยครับน้ำจากคลองนั่นแหละครับ คลองในสระ นะครับผม ของที่นี่ครับผมมีสระเยอะมากครับผม พื้นที่กว้างใหญ่มากครับใน โรงก๋วยเตี๋ยวผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ครับก็ใช้น้ำนี้ครับผมนี่ครับจะมีน้ำพุนะครับผมสเปรย์น้ำนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับ ให้กับปลานะครับผมให้กับน้ำนะครับนี่ครับ มีบ่อบำบัดน้ำด้วยนะครับผมที่นี่ครับสะสะอาดครับผม อยู่ที่โรงผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ซุนกีครับผม ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บอยพันปลา สวัสดีครับ